เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะ Accelerater นะครับ แล้วอยู่กับเกม Minecraft Story Mode นะครับ ซึ่งก็เป็นเกม Minecraft ซึ่งแยกออกมา เป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทบริษัทหนึ่งที่ ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้างเกม Walking Dead เท่าที่ผมรู้นะ เป็นเกมประมาณคล้ายกับ Walking Dead เลยก็คือเกมตัวเลือกนะครับ เราจะไม่ค่อยมีบทบาทกับ อ่า เราจะไม่ค่อยได้มีบทบาทเดิน คล้ายๆกับว่าไม่มีบทบาทในการโจนี่สักเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะมีบทบาทในการเลือกช้อยทำนู่นทำนี่นะครับ เราก็ต้องลองมาเล่นดูนะว่ามันเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็น อ่า ไอ้พวกเกม Walking Dead นะฮะ ตั้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเสียงผมจะดังไปหรือเปล่า เอาล่ะนะ ก็มีน้องผมถามน้องๆไป ครั้งก่อนตอนเกมยังจะเละว่ามีคนอยากเห็นผมเล่นไหม ผมก็เลยมาเล่นให้ดูนะฮะ เพราะว่ามีคนอยากเล่นเยอะมากเลยนะฮะ อยากดูผมเล่น โอเค เราจะเปลี่ยน จะเล่นต่อนะฮะ เราจะเปลี่ยนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าการเลือกตัวละครนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่เราเลือก เอ้ย เปลี่ยนหน้าตานิดหน่อยๆเฉยๆนะฮะ ผมไม่มั่นใจว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันจะมีความแตกต่างกันไหม แต่ว่าในเมื่อเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเลือกเป็นผู้หญิง ทุยไม่ใช่นะ เลือกผู้ชายนะฮะ ผมขอเอาขาวๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็นความใฝ่ฝันของผมนะฮะ ซึ่งอยาก อ่า อยากจะขาว แล้วก็อยากจะมีตาสีเขียว อยากมีผมสีน้ำตาล แล้วก็อยากใส่เสื้อสีขาวนะฮะ แล้วก็มีสายพาดสีแดง ทุย อ่า โอเค เริ่ม episode หนึ่งนะฮะ สำหรับเกมนี้ผมคิดว่าผมจะไม่พากเลยนะฮะ เพราะว่าผมพากเลยผมจะพากไม่ทัน เพราะว่าซับไตเติล มันยาวมาก
Nothing built can last forever, and every legend, no matter how great, fades with time.
ฟังนะ อ๋อเหรอ
With each passing year, more and more details are lost until all that remains are myths, half-truths. To put it simply, lies. And yet, in all the known universe, between here and the far lands, the legend of the Order of the Stone endures, unabridged as self-evident fact. Indeed, it is only a troubled land that has need for heroes, and ours was fortunate to have, so long ago, four heroes such as these.
อ๋อ
Gabriel the warrior, before whose sword all combatants would tremble.
อ๋อ การแนะนำตัวด้วย
Ellegaard the Redstone engineer, whose machines would spark an era of invention.
เฮ้ย มี Engineer Redstone ด้วยเนี่ย
Magnus the Rogue, who would channel his destructive creativity for the benefit of all.
อ๋ออันนี้เป็นมือวางระเบิดอะไรประมาณนี้นะฮะ
And Soren the architect, builder of worlds and leader of the Order of the Stone.
เฮ้ยเป็นสถาปนิก อุ้ย เขาเป็นหัวหน้า
These four friends together would give so much to gain their rightful place as four heroes.
แน่นอนแหละ เขาเป็นผู้สร้าง นี่นา
Their greatest quest would take them on a dangerous journey to fight a mysterious creature known as the Ender Dragon.
เฮ้ย อ๋อ พระเอกของเรา Ender Dragon
In the end, the Order of the Stone emerged victorious, and the dragon was defeated.
เฮ้ย ตายเลยอ่ะ เจสันเห็น มังกรตายอ่ะเอ อฆ่าง่ายจัง
Their story complete, they slipped away into the pages of legend.
ไม่เห็นมีฉากบู๊เลย มีแค่พูดพูด พูด อ๋อ ไงต่อวะ <laughs>
But when one story ends, another one begins.
อ้าว เริ่มยุคใหม่แล้วเหรอ หรือยังไง คือเรื่องเมื่อกี้จบไปแล้ว อันนี้มี
Would you rather fight a hundred chicken-sized zombies or ten zombie-sized chickens?
ตำนานใหม่ เราจะสู้กับ
Just to be clear, you wouldn't have any weapons or armor.
หนึ่ง ร้อย ผมขอสู้ไก่ขนาดซอมบี้แล้ว กัน
I'd have to go with the giant chickens. Not because I want to or because I think it would be easy, but because they would be an abomination.
<laughs> ก็ ใช่ ผมคิดว่ามันจะง่าย
Imagine their giant feet.
Like I said, an abomination.
เมื่อกี้มันให้เรา เลือกไก่ไ
So, I've got a daylight sensor on the roof.
ก่ขนาดซอมบี้หรือซอมบี้ขนาดไก่
Mm-hmm.
ผมขอ เลือกไก่
And if I did this right, these lamps should turn on once it gets dark.
แล้วกันไก่สู้ง่ายกว่า ซอมบี้อยู่แล้วถึงจะ ขนาดใหญ่ก็เถอะ
I didn't want to just leave Reuben here with nothing while we're at the building competition.
Mm-hmm. He's coming with us.
เฮ้ย เราจะไปสร้างสิ่งของ
Really?
ไป แข่งขันการสร้าง
What kind of question is that?
สิ่งของประมาณ นั้นไหม
Of course he is.
Okay, I'm not saying he shouldn't come. I'm not. But don't you think it's a little weird that you take him with you everywhere you go?
อ๋อกำลังเถียง
He kind of makes us look like, I don't know,
กันเรื่องหมูอยู่ เฮ้ยทุกคน
amateurs.
รักหมูผมชอบ
He's my wingman. People always want to talk to the guy with the pig.
หมู เจสันรักหมู
You mean talk about the guy.
มันชื่ออะไรลืมไปแล้ว
Like,
จอร์ จ
look at the weird guy with the weird pig.
เจสันชอบจอร์จ
How weird. I didn't mean anything by it.
อย่า ว่าหมูของฉันนะ
I'm glad he's coming.
นางผู้หญิงคนนี้มันว่าหมู อ่ะ
I just don't want to give people one more reason to call us losers.
แย่แล้ว เราเป็น ขี้แพ้กันเหรอ
I'm getting tired of it.
We
I'm tired of being a laughing stock.
เราไม่ใช่ loser นะ
We are not losers, Olivia.
We are not loser Olivia
We lose all the time. It's what we do.
Okay.
ถึงเราจะแพ้ทุกครั้งแล้วไง ล่ะ
Okay, that might be true.
มันอาจจะไม่
I can't remember the last time we won anything.
มันอาจจะไม่ใช่ ทางของเราก็ได้ ทางของเรา ไม่ใช่ การสร้างสิ่งของแต่จะ
But if that's the case, it means we win at being losers.
เป็นการฆ่ามังกร หุย
<laughs> All right.
เฮ้ย
Fine.
เราเป็น loser ตลอดเลย นั่นหมายความว่าเราเป็น winner ในการเป็น loser ตลกอะ <laughs> เฮ้ย
Boom!
ซอมบี้ มันใส่ชุดอยู่นี่หว่า
<laughs> Oh, man. You guys totally freaked out. That was awesome.
<laughs> โอ้ย
Axel,
จุกโอ้ย
what's the matter with
เมื่อกี้ ผมจุกแทน
Great.
นายเป็นบ้าอะไรวะ
Now I'm gonna smell like a pig in EnderCon.
Not funny มัน ไม่สนุกเลย
That wasn't funny, Axel.
นะ ไอ้บ้า
I brought you good times and now I'm being punished
อาเซลจะ จำไว้
You scared us
for it?
อาเซลจะจำนะฮะ
half to death.
ว่าเรา
Did you bring the fireworks?
ว่าเราไม่ชอบเขา
Of course I did. I even brought something for the little guy.
เฮ้ย มัน เอาไฟ firework มา
Nice.
You brought Reuben a disguise?
Um, we're going to a convention. Somebody's gotta wear a costume.
มันกำลังจะทำให้เราขับขายหน้า ผมลืมว่าชื่อตัวละครแต่ละคนเป็นอะไร เออถ้าเขาดู happy เรา
As long as Ruben is happy, I'm
ก็ happy ใช่ไหม
happy.
ดูมันชอบมากเลย
Well, zippity-doo-dah.
เฮ้ยจอร์จชอบมากเลยอ่ะ
Okay, relax. It's fine.
<laughs> น่ารัก
You definitely brought the fireworks, right?
เป็นจอร์จดากอน เป็น จอร์จก้อน
Yes, I'm ready.
ชื่อจอร์จก้อน น่าเกลียดมาก
Waiting on you guys.
See, now he's your wingman.
เฮ้ย
Stop.
เขา เป็นปีกให้ฉัน
Hurry up and grab your stuff.
We'll meet you downstairs, okay?
Okay.
โอเค เราต้องไปเจอเขาอยู่ที่ข้างล่าง ตอนนี้เราน่าจะได้เดินแล้วนะฮะ เฮ้ย ได้เดินแล้วจริงด้วย น่า banner look at เฮ้ย แบนเนอร์ทำไม แปลกๆวะอ๋อ
Gabriel the Warrior.
เกเบรียล
You think we'll ever get that famous?
คิดว่าเราจะดังได้ ขนาดนั้นไหม
It's not impossible. Maybe I'll get famous for my sweet poster collection.
ไหนอะ Sweet Poster Collection เอ้ย คลิกเลือกได้ไหมอะ เมาส์ค่อนข้างเลือกเลือกยากแฮะ คือผมไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนเนี่ย โอเค Walking Dead ผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะ ขอ look at หน่อยเถอะ
One of these days, we're gonna win the Endercon building competition. And when we do, people
อ๋อ โปสเตอร์บ้าเลยไม่ค่อยชัดเลย
say, hey,
คือ มันไอเนี่ยมัน
those Jesse and Reuben, winners of the Endercon building competition.
เหมือนจะมีความฝันว่ามันจะ เป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่นะฮะ ซึ่งมันน่า จะเป็น
Maybe we should change the name.
ไอการแข่งที่เราจะไปเนี่ยมันน่าจะเป็นการแข่งที่เป็นการแข่งที่ยิ่งใหญ่มาก ที่คนรู้จักกันดีแล้วก็ จัดขึ้นทุกปีประมาณนั้นนะฮะ
Shears, definitely taking these.
เฮ้ย
Never know when I might need to shear some sheep.
ถ้าเรา เฮ้ย เราต้องขนของไปนะ ถ้าเราเจอแกะเราก็จะได้ตัดขนแกะ อ๋อ ถ้าเราเดินเมาส์จะเลื่อนไม่ค่อยได้ โอเค look at หน่อยละ กัน
This stand as a gift, but don't have any armor to put on it. Maybe someday.
เราไม่มีชุดเกราะมาใส่ให้มันเลยอะ ก็คือเหมือนมันจะเป็นที่วางชุดเกราะแต่เราไม่มี เอ้ย คุยด้วยหน่อยดี กว่ารูเบน
Give me a dragon roar, Reuben.
ว้า <laughs> หอนแบบมังกรให้ดูหน่อยประมาณนั้นฮะ
That'll do, Reuben. That'll do.
โอเค เหมือนจะหมดหน้าที่เราแล้วหรือเปล่า เฮ้ย มีกล่องอีกอันนึง มีอะไรไหม อ่ะ
Hmm, flint and steel, not too shabby.
โอเคมันเรามีที่จุดไฟดูเหมือนว่าเราจะได้ไปผจญภัยข้างนอกนะฮะ ดูเหมือนว่ามันต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างแน่นอนน่ะ แน่นอนน่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค หมด หมดทางไปละ ลงไปกันเถอะ ลงมา ลงมา จอร์จลงมา <laughs> มันก็น่าอายเหมือนกันนะ ที่มีหมูเป็นมังกรเนี่ย
That's everything.
Let's roll.
เอามาครบยัง
Yeah, dude. Roll.
Let's go.
ไปโลกันเถอะ โอเคไป
I heard a pretty juicy rumor about the building competition, but you guys have to promise not to say anything.
Okay.
แป๊บนึงนะ
Also, it's in two parts, each part more exciting than the last.
Spit it out, Axel.
Part one,
ถึงไหนแล้ว วะ
the special guest at this year's Endercon is none other than Gabriel the Warrior him freaking self.
Whoa, what's part two?
Part two, according to my sources, the winner of the building competition's gonna get to meet him.
อ่า เฮ้ย
Doesn't mean anything if we lose,
I will the rest of them were there.
but if we win, oh man,
It's not that big a deal, is it? I would love to meet.
this would make up for all the losing.
ฉันอยากไปเจอกับแก เบรียล
Meeting Gabriel would be a dream and an honor.
Totally.
แน่นอนไอ้นี่เราต้องอยากเจอแกเบรียล
He's awesome. It'd be amazing to meet him.
แน่นอน แน่นอนมันจะเป็น อะไรที่ Amazing มาก
Reuben better be careful in that costume. The last time Gabriel saw a dragon, it didn't end well.
มันเป็นตำนานนะบักหานั่นนะ มันฆ่า Ender Dragon เลยนะ ไม่นะ อย่าฆ่า Ender Dragon Ender Dragon อยู่กับนายนะ
So, does this source of yours make posters for a living?
ไม่ใช่นะมันจอร์จกอน จอร์จกอน จอร์จดากอน จอร์จอากอน
Huh?
ฮะ อะไรวะเนี่ย
Yeah, my, uh, source, uh, doesn't exist.
โปสเตอร์เต็มไป หมด แหล่งข้อมูลของฉันบอ กว่า you guys are on
You guys are my only friends.
Guys, let's stay focused.
แปลไม่ทัน
We have a competition to win.
We never win.
เรามี
And this year we've got Reuben with us.
เราไม่เคยชนะเลย นะ
We basically have no chance.
เราจะชนะคราวนี้ เอาอะไรดี เอานี้ แหละ
We're going to win because...
What are you talking about?
Because up to now, we've hated losing. But today, today, my friends,
เพราะว่าตอนนี้เราเกลียดการเป็นขี้แพ้ แต่วัน นี้เพื่อนของฉัน
we're gonna start learning how to love
เราได้ learning แล้ว
winning.
เราได้ learning how to love แล้ว
That didn't sound as good as it did in my head.
No, no, I'm with that.
All right.
Wait a minute, wait a minute. We're thinking about this all wrong. The point of the building competition isn't just to build something. We have to do something to get noticed by the judges.
Okay then. So how do we do this?
เออทำได้ไงวะ
We don't just build something functional. We build something fun.
เราจะไม่ทำอะไร ที่มันใช้งานได้
After we finish the fireworks machine like we planned, we build something cool on top of it.
แต่เราทำ อะไรที่มัน สนุกสนาน
You might be onto something.
If we want to get a reaction out of the judges, you build something scary. So I say we build a creeper.
Wouldn't an Enderman be better? I'm more scared of Endermen than creepers.
ใช่ไหม Enderman น่ากลัวกว่า จริง
They both have their moments.
Creeper ใครจะกลัววะ
Both pretty scary.
Enderman are cool Let's build a Creeper
Then again, you scared the crap out of us with a creeper today.
ขอ Enderman แล้วกัน
Let's build an Enderman.
Ah,
อ่า
uh, Olivia's thing?
ของโอลิเวียเหรอ
Are you whining?
No, I was saying awesome.
ซ้ำ
Yeah. I think this is the first time we've decided on something before getting to the competition.
<laughs> ก็ผม ชอบ Enderman อ่ะ มันน่ากลัวที่สุดแล้ว ฆ่าก็ ฆ่ายาก
Think we've got everything we need?
ถ้าเจอสองตัวนี่คือ ตายอ่ะ ถ้าหนี
Hurt to grab a little more.
ไม่ทันอ่ะ
Let's get to grabbing then.
We're so prepared.
โอเค
We can't lose.
เราจะชนะ
Cannot.
เอ้ย เราจะแพ้ ไม่ได้นะ
Bring it in.
โอเค ห
Dare to prepare on three.
มูมา
No, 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 no. Preparing is daring. No, that's,
<laughs>
that's the same thing. Forget it. Team on three. One, two, three.
มันเลือกคำพูดไม่ได้
Team!
Team!
Prepare.
ทีม เฮ้ เราทำงานกันเป็นทีมอะนะ ต่อไปก็เป็นมิวสิกวิดีโอนะฮะ แล้วก็รอดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ร้องไปตามอะฮะ อ่า ไม่รู้ ไม่รู้ โอเค รีบไปทำ กดคิวรัวๆ โอ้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  เออมันเป็นเพลงจริงเหรอ จริงไหมเนี่ย นี่มี นี่มีวิดพื้นด้วยเหรอ เออ ไอ้แกเบรียล โอ้โห โอ้โห บอกเลยนะฮะ โอ้โห บอกเลยนะฮะ จับปลาหมึกก็มีนะฮะ เอาไว้เก็บหมึกนะฮะ <laughs> ผมไม่มิว ไม่ ว้าย กดไงเนี่ย ผมเมื่อยนิ้ว อี ผมอยากรู้จังความเร็วความช้าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเกมไหมอ่ะ มันจะมีผลกับเกมไหมอ่ะ มีการต่อยด้วยถ้าผมไม่ต่อยจะเป็นไรไหมเนี่ย อ๋อ ถ้าเราทำเร็วๆมันจะทำให้มีโอกาสชนะมากขึ้นหรือเปล่า เออ เออ โอ้ ซิกแพคขึ้นแล้ว ขุดขุดขุด <laughs> โอเค มีแต่ขนแกะด้วย ดูมันพยายามเอามากๆเลยนะในการแข่งขันครั้งนี้ จุดแต่ดูเหมือนว่าเราจะแพ้ อุ้ย ต้องอย่างนั้น หมูนี่น่ากลัวชิบหาย พวกนายได้อะไรกันมามากเนี่ย บอกเลย เฮ้ บอกเลยคราวนี้เราต้องชนะ
We know what we're building. We've got all the stuff for it. We are so ready.
This year,
เราพร้อมสุดๆไปแล้ว
I'm not just ready to build. I'm ready to
ปีนี้มันแตกต่าง ฉันไม่ได้พร้อมที่จะสร้างอย่างเดียว ฉันพร้อมที่จะชนะ หมูนายเจ๋งนะไอ้ขี้แพ้
Oh, great. There's Lucas and the Ocelots. The rivalry continues.
โอ้ไอ้พวกนี้ดูจะเหมือนดูเหมือนจะว่าดูเหมือนว่าจะเป็นแชมป์
They've got matching jackets and everything.
So cool.
แชมป์ต่อเนื่องนะฮะ
Well, well, well. If it isn't the order of the losers.
<laughs> Great. The fail squad's here.
<laughs> Lucas, get a load of these losers.
Let's go, guys.
ไปกันเถอะมันเถียงกันไงมันเถียงกันน่ะมันด่ากันเป็นภาษาอังกฤษอะ
Axel, and uh, how do you do?
No, your team name.
Team
ขอชื่อทีมหน่อยอ๋อดูเหมือนว่าเราต้องตั้งแฮะ
Not ready for this.
เราต้องตั้งแล้วแหละ We are the Nether
So much for losing anonymously.
We are the Order of the Pig Order of the Pig เว้ย
Pig.
Really?
ไม่รู้ว่าชื่อมันชื่อก่อนหน้านี้มันเท่เกินไป
You making fun of me?
Okay, Order of the Pig.
อ่าฮะ
You guys are in booth
คำสั่งเขาเรียกว่าอะไรวะคำสั่งสารมาจากหมูเขาเรียกว่าอะไร บัญชาจากหมู ใช่ใช่ใช่บอกเลยนะฮะงานนี้เห็นบัญชาจากหมูส่งมาให้เราให้เราให้เราชนะนะฮะ มันเป็นบัญชาของหมูนะฮะ เอาล่ะ เราขอเดินดูรอบๆหน่อยแล้วกัน บูธหนึ่งอ้าวเราขอดูบูธนี้หน่อยนะอึ๊บอ๋อสาวๆเต็มเลยเนี่ยอ้าวให้ดูแค่นี้เหรอ เพื่ออะไรวะ เราจะดูไปทุกบูธเลยอะนะ บูธนี้จะมีอะไรมั่งเฮ้ย Group of People เหรอ อ่านถูกไหมอะ
Man, it's crowded.
โอ้คนมันเยอะเกินไป โอ้ยบูธห้า
Is that a freaking
อ๋อบูธห้าบูธเรา
They have a freaking beacon?
มันมี freaking bacon
Beacon?
That's stained glass.
อ๋อ beacon
They aren't just building a beacon.
โอ้ยแย่ แล้ว
They're building a rainbow beacon.
มันจะสร้าง rainbow beacon คือผมเอาดีไซน์
We're gonna lose.
Beacon sound โอ้ยเอาเอา
Our design is way cooler. A
ของเรามันดีกว่าอยู่แล้ว
Fancy light.
Enderman ยักษ์มันจะดีกว่า fancy light อยู่แล้ว
Our total score.
We've got something they don't. Fireworks.
เรามีบางอย่างที่พวกมันไม่มี
We should probably stop staring.
Firework ไงล่ะ
Ha ha ha. Look, it's the order of the losers.
ไม่ใช่นะ เป็นบัญชาของหมูแล้ว
Gil.
We're just looking.
There'll be plenty of time for you all to look at it after it wins and gets shown at EnderCon.
ปากหมูมาก ไอ้บ้าไอ้แก
Maybe not all of you.
ปากหมู
EnderCon doesn't allow outside food or drink. I'm talking about your pig.
I'm saying he's food.
เอา ด่าแม่งเลย
Shut up.
Shut up.
Jesse said shut up. Do you need to hear it again?
หุบปากใช่ไหม อยากฟังอีกเหรอ
I don't know.
ไม่รู้ดิ
Maybe.
อาจ จะ
Stop wasting your time, Aiden. We've got work to do.
อย่าเสียเวลา นายเลย เรามีงานนะ
You're lucky I'm busy.
<laughs>
Hey, Jesse.
แกมีเพื่อนช่วยหรอกนะ
Hey, Petra.
How's the build going?
เราชื่อเจสซี่เหรอวะ
Only time will tell, but we're optimistic.
เรามองโลกในแง่ดีอยู่แล้วเนี่ย
I forgot to thank you for that Nether Star.
Hey, Lucas. Not a problem.
You help these tools?
นายช่วยพวกนี้เหรอ
I'll help anyone. If you need anything,
ถ้ามีราคาที่ถูกต้องอะนะ
you know where to find me.
ฉันช่วยทุกคนแหละ
None of us know where to find you.
Exactly.
No hard feelings, guys. And if you're cool with Petra, you're cool with us. So why don't we just forget about all this and, you know, make this about how cool our builds are?
We are going to crush you.
We're going to crush you.
บอกเลย
I don't know if you know this, but we're pretty good.
ผมจะไม่ญาติดีกับไอ้พวกนี้ผมบอกเลย
I get it. It's like a joke, right?
No, I'm serious. We're going to destroy you.
ไอ้พวกนี้มันไม่เชื่อเลยว่าเราจะชนะเนี่ย
That's awesome. Hey, good luck.
โชคดีแล้วกันนะ ไอ้บ้าเอ้ย
Ladies and gentlemen, welcome to the EnderCon Building Competition.
มัน ดูถูกเรา โอเค
The winners of this year's competition will have their build featured at EnderCon.
การแข่งครั้งนี้จะเริ่มแล้วนะ พวกนั้นมี beacon ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า
The winners will also meet in person
beacon ทำอะไร ได้นะฮะ เพราะว่าหลังจากที่ beacon มันเข้ามาในเกมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ
Gabriel the Warrior.
ไหนเกเบรียลอยู่ไหน อ๋อ ยังไม่ได้เจอ โอสลอตโอสลอตเป็นชื่อทีมนะรู้สึก
Whoa,
Oh, the world's first.
handshake? We don't have a handshake.
Uh,
เราไม่มีจับมือแบบนั้นเลยนะ
We'll just make one up.
เราทำขึ้นมาได้นี่
let's call this a
We'll call it the...
fair competition.
Uh...
อ่า builder bump
Briefing, no
builder bump
materials,
builder bump
leaving the designated crafting areas,
build builder build build เอาอะไรดีวะ
and try not
<laughs> builder bump
Builder Bump.
<laughs>
Let's
คิดชื่อไม่ออก
else. No, I think that's pretty much
เอา
Hmm.
have.
ไม่โอเคอ่ะ
And just like that, I'm nervous again.
Don't talk like that. We can do this.
เราทำได้นะ
Just stick to the plan and everything will be fine.
แค่ทำตามแผนแล้วทุกอย่างจะดี
This year, the Order of the Pig can't lose.
บัญชาแห่งหมูจะไม่ชนะ เอ้ย จะไม่แพ้ <laughs> จะไม่ชนะได้ไงล่ะ
Let's do it.
เริ่มทำกัน
Building starts now!
โอเค ตอนนี้ผมจะได้ทำอะไรไหมเนี่ย ผมอยากดูเฉยๆจัง ยูโอเค เราต้องรีบทำให้เสร็จเร็วที่สุดนะนะ โอ้โห ผมไม่เคย
Oh no, a fireworks dispenser! I'm so scared.
โอ้ยฉันกลัว จังเลยเนี่ย
You worry about your build, and we'll worry about ours.
ทำของนายไปเถอะนะอย่ามากังวลของเราเลย บอกเลยนะ มันคิดว่าของเราจะเป็นตัวปล่อยจรวดอย่างเดียวนะฮะ ปล่อย firework นะ firework ภาษาอังกฤษว่าไงนะ พลุไฟนะฮะ ภาษาไทย ภาษาไทย อ้าว เขาคงเริ่มมาแล้ว ของ ของข้าเจ้ายังไม่เท่าไหร่เลย เฮ้ย อันนี้โอเค แต่ว่ายังเล็กอยู่ อันนี้ของพวกนั้นเหรอ ยังดูไม่เท่าไหร่เลยนะ แต่ของเราก็ดูไม่เท่าไหร่เหมือนกัน
Now,
นะ
the moment of truth.
Moment of the truth นะฮะ
Here goes nothing.
งอ อย่าบอกว่าจบแล้ว
This looks so cool.
มันดู ดีมากเลยนะ
We'll win this for sure.
เราจะชนะแน่นอน น่ะ
Gotta admit, this Enderman is sweet. Good call, Jesse.
Enderman นี่เจ๋งสุดๆ เลือกได้ดีมาก มี frame rate ตกด้วย
Guys, people are looking at us.
Good build, man!
เจ๋งดีนี่เพื่อน
No way.
ไม่ โอ้ ไม่มีทางแน่
It's just a bunch of dyed wool.
มันก็แค่ มันก็แค่กอง กองแกะนะนะ อุ๊ย หมู หมูไหม
Oh no, Reuben's on fire!
แย่แล้วเกิดเรื่องแล้วอ่ะ
Reuben, no, come back!
โอ้ย รูเบนไปแล้ว
The lava's getting closer.
Gonna ruin the build.
เฮ้ย ลาวาเริ่มมาแล้วอ่ะ
Reuben's going to get lost.
เราต้องไปแก้แล้ว เราต้องไปแก้ไขแล้ว
We've got to do something.
เอา
But our build is about to go up in flames.
เราต้อง save the machine ก่อนดิ จะออกไปไหนได้ไงล่ะ
You guys stay and save the build.
On it.
โอเค
We've got it covered, Jesse. Be careful.
เราต้องช่วยทุกคน เพราะเราเป็นฮีโร่
We'll meet up with you at EnderCon.
เราจะไปเจอกันที่ Endercon นะ Your friend stay with the machine โอเค เราต้องไปตามหมู สู้ๆ หมูนี่เป็นเรื่องของเราอะนะ New Kid on the block โอ้ มันเริ่มมืดแล้ว งั้นเราต้องเจอเรื่องแน่เลยอ่ะ
Reuben, where are you? Just give me an oink if you can hear me.
ให้ ผมเดาพล็อตเรื่องนะ เราจะเจอปีศาจแล้วก็บักวอริเออร์อะไรนั่นจะมาหาเรานะฮะ
Hmm, pig tracks.
เฮ้ย มันเป็นรอยเท้าหมู โอเค อยู่ไหนอีกวะ อืม Oak tree เราต้องแกะรอยไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าฮะ ไม่มีอะไรเลยอะนะ โอ้ ข้างบนนั่น
Could that be Reuben?
ไม่ มัน มันไม่ใช่รูเบนแน่ๆ มันจะเป็นรูเบนได้ยังไงวะ เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเค โอเค โอ้ย
Must have run by here.
เอ้ย ไฟไหม้ อย่าบอกว่าเป็นรูเบนที่เราทำอะไรได้วะ Burning Tree
Doesn't look like this fire will spread. <sighs> I bet Reuben started this.
ถ้าเป็นไฟ ป่าล่ะ โอ้ย Right click to call Reuben
Just oink if you can hear.
โอเค เอ้ย นี่ไงรูเบน
Reuben, are you in there?
อยู่นี่ไหมอ่ะลูก
Reuben? Reuben, come here, boy!
รูเบน รูเบนไม่อยู่แถวเนี้ย อันนี้เป็นรอยเท้าหมูอีกแล้วเหรอ มันไปทางนั้นน่ะ
Stupid pigs.
นี่ไงหมูน้อย หมูน้อยน่ารักจัง
Reuben! No, not you guys. Pigs! Pig, all pigs but Reuben, shut up.
มันเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะ ทำไงดี ผมต้องสำรวจแถวนี้ให้หมดอ่ะ ก่อนจะเดินไป เราจะเดินไปถูกทางไหมเนี่ย มันเริ่มมืดแล้วนะ
Yeah.
มันเริ่มกลายเป็น Walking Dead แล้วอ่ะ เกมนี้มี ซอมบี้เหมือนกันด้วย
Reuben, it's getting scary out here.
รูเบนต้องกลัวมากแน่ๆเลยอะ ชื่อมันอ่านว่าอะไรวะ รูเบน รูเบนใช่ไหม สำรวจ Smoldering Costume ฮะ อยู่ไหน
Reuben. Reuben. Oh no, you in there, buddy?
เฮ้ย นายอยู่ในนั้นเหรอ
Oh, jeez, please don't be toasted, Reuben.
Costume เฮ้ย มันมีปีกอ่ะ อ๋อ ก็แค่ปีกไหม้เฉยๆหรอก ใช่รูเบนนะฮะ โอเค ดับไฟก่อน ให้ตายสิ ฉันไม่น่าออกนะ ฉันไม่น่า ฉันไม่น่าออกมาข้างนอกคนเดียวเลยอ่ะนะ มันน่ากลัวขึ้นทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกวี่นะฮะ โอเค เฮ้ย เราเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเค ผมขอตัด ผมขอตัดจบแล้วกันนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่อยากดูต่อก็ต้องไปดูกันต่อ part หน้านะฮะ โอเค งั้นสำหรับ part นี้ผมขอจบการ part นี้เจอกัน part ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค bye นะฮะ อย่าลืมดูนะ เจอกัน part หน้านะ โอเค bye